โอ้ยอย่าปล่อยมือไม่จับไว้
ชิงช้าอาคา
ครูนกเล็ก
กับน้องถูกใจ
ไปแบบนี้เลยนั่งอย่างนี้ไม่ได้ลูก ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง เอ้ย
โอ้
นี
ชิงช้าอาคาโอ่้
สบายสบายไปแล้ว
โอ้ชิงช้าอาคานั่นเอง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอีกรอบนึง
ไปอีกรอบ เดี๋ยวเราจะมานั่งชิงช้าอาขากันค่ะ
โอ้ชิงช้าอาคาเลยคุณนกเล็ก
นี่ ต้องอย่างน้อยสี่คนใช่ไหมคะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามาอีกคนนึงลูกมาดูเร็ว
เอาหน่อยมาช่วยหน่อยเร็ว
คนแรกใครนั่งอ่ะหนูนั่ง
โอ้ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วคนแรก
โอเคกดลงมา
โอ้ยแล้วก็เดินขึ้นไปนี่
คนต่อไปนั่ง
เกาะไว้ดีๆนะถูกใจ
ไม่ได้ไม่ได้ลูกทีละคนอ่ะ อ่านั่นแหละ
เออจับไว้ดีๆจับไว้ดี
คนต่อไปคนต่อไป อ่าหนูขออาชบามา เออโอเคจับไว้นะลูกจับไว้แน่นๆถูกใจจับแน่นๆลูก
ๆจับไว้แน่นๆนะโอ้
เอาลงมาโอ้ โอ้
โอ้
เป็นไงลูก เป็นไงคะ
โอ้โหชิงช้าค่ะ โอ้โห
โอ้ นี่ชิงช้าค่ะ
โอ้ จับไว้ดีๆนะลูกนะ
อ่านั่งจับไว้ลูกจับไว้ จับไว้ดีๆเอ๊
เอ้ย
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะถูกใจ
ว้า
สนุก
โอ้โห
พอแล้วมั้ง
พอยังคะโอ้
โอ้ยอย่าปล่อยมือมันจะไปโอ้
คุณพ่อ
อ๋อนึกว่าห่วงลูกไม่ใช่เหนื่อย
เหนื่อย พอยังลูก เปลี่ยนคนบ้างเปลี่ยนคนหมายถึงอะไรคะ
เปลี่ยนคน
เอา
เปลี่ยนคนหมุน ไม่มีแล้วเราถือกล้องกันหมดเลย โอ้ยจะลงมาแล้ว
อ้าวพอแล้ว
พอพอแล้ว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 
ทีละคนลูก
ลงทีละคนโอ้
มาค่ะ อึ๊บ
โอ้
มาค่ะ โอเคค่อยๆลงลูกไม่ต้องกระโดดนะไม่ไม่ต้องกระโดดนะลูกนะ
โอ้
โอเค
โอ้โหน้ำหนักมันถ่วงไงน้ำหนักมันถ่วงอ๋อ
โอ้
โอ้โห
นี่
โอ้ นี่ไงชิงช้าค่ะโอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ขึ้นรถครับโอ้โหเราทำเวลาดีเหลือเกินคือทำเกินเวลาเกินทุกครั้งเลยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe ปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งแล้วก็เป็นแรงเชียร์ให้ใจด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็สามารถชมคลิปอื่นๆสนุกๆของครูนกเล็กได้ตามลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย